สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวหอพักพลอยภัทรา2นะคะ สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวหอพักพลอยภัทรา2นะคะ อันนี้จะเป็นทางเข้านะคะ จะมียามรักษาความปลอดภัยให้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ต่อไปฝั่งนี้จะเป็นด้านร้านอาหารนะคะ จะมีเครื่องดื่มคอยบริการนะคะ ถ้าเราอยากซื้อของเราก็มาที่นี่ได้นะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็น จุดติดต่อสอบถามสำหรับคนที่จะมาติดต่อห้องพักนะคะ สามารถ ติดต่อได้นะคะ จะมีเบอร์โทรให้นะคะ คือ 0819146010 นะคะ หอพักนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าขอนยางอำเภอกันทรวิชัยนะคะ หรือแถวๆเส้นหน้ามอที่เรารู้จักกันนะคะ จุดนี้นะคะจะเป็นฟิตเนสฟรีสำหรับผู้ที่มาเช่าหอพักนี้นะคะ เราสามารถมาออกกำลังกายได้นะคะ ทุกคน ใครที่พักหอพักนี้ก็สามารถมาออกได้ฟรีตลอดนะคะ หอพักนี้นะคะจะมี2จุดด้วยกันนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นตึก A นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นตึก B นะคะ แล้วก็จะมีที่จอดรถยนต์ให้ด้วยนะคะ เราสามารถมีรถยนต์ก็จอดได้ ตรงนี้นะคะจะเป็นที่จอดรถยนต์นะคะ สามารถจอดได้ ฝั่งนั้นจะเป็นที่จอดรถจักรยานยนต์นะคะหรือรถมอเตอร์ไซค์ สามารถจอดได้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ จะเป็นห้องตัวอย่างนะคะ มีระบบคีย์การ์ดนะคะ ความปลอดภัยคือดีมากนะคะ สามารถเปิดเข้ามาได้เลยค่ะ ขึ้นมานะคะ เราจะเจอ ห้องนั่งเล่นหรือห้องสมุดเราสามารถมาอ่านหนังสือได้นะคะ นี่ค่ะ ห้อง นั่งเล่นของเราดีมากๆเลยนะคะ สามารถเปิดไฟเองได้แล้วก็ใช้เสร็จก็ปิดไฟได้เลยนะคะ เป็นบรรยากาศข้างในนะคะ จะเงียบสงบนะคะ ไม่มีอะไรรบกวนนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมารีวิวภายในห้องนะคะ เปิดเข้ามาเราจะเจอโต๊ะคอมนะคะ หรือโต๊ะทำงานนะคะ มีโคมไฟให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเตียง 3.5 ฟุตนะคะสำหรับอยู่คนเดียว มีชั้นวางรองเท้าแถมให้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะจะมีโต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้า แล้วก็ตู้เย็นไม่ต้องเช่าเพิ่มนะคะคือฟรีอยู่แล้วค่ะ ต่อไปเราจะมาดูห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำคือสะอาดสะอ้านค่ะน่าใช้นะคะ วิว ด้านนอกระเบียงก็จะประมาณนี้นะคะ